นี่ไม่ใช่แค่กระบะ แต่นี่คือ All New Triton Athlete เท่ แรง ลุยได้ทุกเส้นทาง
หน้าหล่อ ไฟหน้า แอล อี ดี กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว บอกเลยงานนี้มีคนเหลียวหลัง เบาะหนังสีส้มดำ สปอร์ตสุด นั่งแล้วสบายเวอร์ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร hyperpower เอ็กซ์ ทู สองร้อยสี่ แรงม้า กดเป็นมา เร่งติดเท้า ขับมันจัด ประหยัดน้ำมันสุด บอกเลยว่าสุด กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ความชัดระดับ Full เอช ดี มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control ขับแบบชิลสุดๆ
กระบะแรงสปอร์ตครบเครื่อง คันนี้เอาอยู่ All New Triton Athlete ไปลองขับกันนะครับ